วันนี้มาเยี่ยมคุณแม่ค่ะ
ง่ายดีแล้วเคาะแสงมาพอดีเลย
แล้วรอยแกลืมแก
นั่งนี่เลย
ท่านเลขาท่านอาจารย์ทวีชัยแล้วก็ท่านสทป้านอม
จะมัดมือแน่เลย
ท่านสทสมนึก
มัดมือไปบอก
ท่านสทสมอาจท่านสทจูดีกับแม่ดีเด่นเฮาหน่อยเจ้า
กำลังใจก็ได้เนาะ
กินข้าวนั่งๆเนาะยายเนาะกินข้าวนั่งๆ
เอานั่งนี่นั่งเลย
หมู่เราแค่10 กว่าคน
นั่งเลย อันนี้เปิ้นเป็นน้องเหรอเนี่ยเนาะน้องสาว อยู่ด้วยกันแม่น้อยแล้วเนาะ จ้า ลุงจีนมีบ้านเดี๋ยวจะเอามาแอลหาสักวัน
มันฮ้อนนะมันก็มันฮ้อนนะอย่างกับบัติดอ่ะ
อ๋อบ่เป็นอย่างค่ะกลัวอยู่
กลัวอยู่เข้าจ้ะ
บ่เป็นอย่างค่ะลุงเอาไว้ลุง
อันนี้ลุงบิงยืนนี่เดี๋ยวมอบอันนี้อันหนึ่งก็เดี๋ยวมันนอนก็ยืดแข้งยืดขานะยกยกพยายามนะยกนวดคนเดียวก็
ว่าปัจจัย เขาก็งง จะเอาบ้านหลังไหน
ก็คุณแม่ปีนี้ที่ดีแล้ว คุณแม่ที่ดูแลผู้ป่วยบ้างคุณแม่ที่ไม่สามารถเข้าไปเทศบาลบ้างเราจึงใจที่ชอบประกอบด้วยธรรมขอบุญบารมีของพระมหากษัตริย์ทุกพระองค์บุญบารมีของพระเจ้า
นะ
สามิจังยตาโลธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
ไปไทยแม่ก็แม่ก็ลืมไปว่า
หมอบอกว่านี่ด้วยยาว
ในส่วนของเทศบาลเมืองแม่เหียะหลังจากที่เรา มอบโล่ดีเด่นให้กับคุณแม่ทุกชุมชนทุกครอบครัวห่วงระยะเวลาหลายสิบปีที่ผ่านมา ในปีนี้เราเห็นความสำคัญเรื่องของการลดความเหลื่อมล้ำ ในชุมชนเนื่องจากคุณแม่บางท่านนะครับเจ็บไข้ได้ป่วยหรือนะครับมีอายุที่ชรามากหรือคุณแม่ที่จะต้องดูแลลูกนะครับหรือดูแล ครอบครัวที่ป่วยติดบ้านติดเตียงไม่แทบจะไม่มีเวลาที่จะมารับโล่ในพื้นที่ที่เราจัดงานปีนี้เราจึงเห็นความสำคัญลดความเหลื่อมล้ำโดยการจัดการมอบโล่ไปถึงนะครับทุก ครอบครัวทุกครัวเรือนโดยเรานำคณะและทีมงานผู้บริหารสมาชิกสภาท้องถิ่นและข้าราชการรวมถึงนะครับชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านชมรมอสมเครือข่ายต่างๆไปให้กำลังใจแม่นะครับปีนี้แล้วก็เป็นปีหนึ่งไปถือว่าเป็นปีพิเศษสำหรับพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลเมืองแม่เหียะลดความเหลื่อมล้ำสร้างความสมบูรณ์สร้างความสุขให้กับเมืองแม่เหียะครับ